สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เวลาบ่าย 5 โมงเนาะ แลง ข้าพเจ้าก็มา ย้านมันค่ำก่อน ก็เลยมา
เคี้ยวให้ละเอียดแล้ว
ถ่ายเอาคลิปเนาะ ถ่ายเอาคลิปอันนี้นะ อยู่ถนนคนเดินเนาะ เชียงคานเนาะ เมืองเชียงคาน จังหวัดเลยเนาะ นี่แหละถนนคนเดินเวลาบ่าย 5 โมง เพราะว่ามาถ่ายเอาคลิป ถ้าว่าค่ำแล้วมันกล้องมันก็จะถ่ายเอาบ่ได้เนาะ
กุ้งอันไหน กุ้งอันไหน
มันแม่นว่า
กุ้งอันไหนลูก
เบิ่งไปแบบนี้ล่ะท่านผู้ชม อันนี้นะ นี่เขาเจ้าก็ขายอาหาร มีคนเดินเนาะ หลวงหลายภายมากก็ social distancing อยู่เนาะ เขาเจ้าก็พยายามหลีกเลี่ยง เฉพาะมื้อนี้ เฉพาะตอนนี้เนาะ มะขามหวานนี่หลาย ถือว่ามะขามหวานนี่หลายสมควรเนาะ มะขามสีทอง 1 โล 100 บาท ใหม่ๆ สดๆ เนาะ สีทองสุกโล 100 บาทเนาะ แล้วก็มีน้ำส้มคั้นนี่นะ น้ำหมากเกี้ยงคั้น ส้มคั้นสามขวด 100 บาท ขวดใหญ่ 60 บาท ขวดใหญ่ขวดน้อยเป็นแนวใด โอ้ เป็นโรตีก็มี โอ้ สามขวด 100 บาท ขวดใหญ่ 60 บาท
ส้มแท้ 100% นะคะ คั้นสดค่ะ ไม่ผสมน้ำตาลน้ำเชื่อมนะคะ
โอ้ บ่ได้ผสม 100% ใช่ไหม โอ้โห น่าทานมาก น่าทาน น่าอร่อยมากเลย อร่อยมาก อร่อยมาก นู่น สีสดใสแจ๋วเลย
ไม่ผสมน้ำตาลน้ำเชื่อม
แจ๋ว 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 สดๆ ใหม่ๆ สดใหม่ๆ ทั้งนั้น ใหม่ๆ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่โรตีโบราณ โรตีโบราณเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนก็เรียงคิวเด้อ เข้าคิวซื้อเด้อ อันนี้ของวงสายสิริศรีเชียงคาน ถือว่านักท่องเที่ยวมาเป็นทัวร์ เป็นกรุ๊ปทัวร์เลยเนาะ กรุ๊ปทัวร์เลย เป็นกรุ๊ปทัวร์มาคือสิประมาณเกือบ 100 เนาะ เกือบ 100 คนหมดแหละ มาเป็นทัวร์คัน รถทัวร์คันใหญ่ๆ เลยหั่นแหละเนาะ เอาย่างไปย่างไป เนาะย่างไปจะมี ห้านขาย ปิ้งข้าวจี้
10 บาทร้อนๆเลยจ้า
ข้าวหนม
เห็ดย่างก็มีนะคะ ข้าวจี่ 10 บาทร้อนๆค่ะ
ย่างร้อนๆ เอาร้อนๆ 20 บาทนะ ไม่ใช่ <laughs> 20 อร่อย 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 ร้อนๆนะ ไม่ร้อนไม่เอานะ เพราะว่าผมจะเอาไว้กิน นาน ไม่ใช่ว่าทานตอนนี้
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยวเราเลาะไป เลาะไปท่านผู้ชม ถือว่า บรรยากาศมื้อนี้ถึงสิแม่น ฝนตกเล็กๆน้อยๆเนาะ ฝนตกแบบประปรายหั้นนะ แต่ว่าก็ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยหลวงหลายภายมากเนาะ อันนี้มันปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่าง100 บาท120 บาทปลาหมึกสดๆย่างปลาหมึกไข่ เนาะ นี่หมึกไข่ย่างสดๆแซ่บๆเนาะ อันนั้นทางหอมเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเด้อทางหอม มา อันนี้เป็นห้านขาย นะขายเสื้อผ้า ต่างๆก็ถือว่า หลวงหลายภายมากเสื้อแบบเพิ่นย้อมสี ย้อมสีธรรมชาติเนาะโอ้อันนี้แม่น อันนี้เป็นอะไร โคกวุ้นโอ้ โคกวุ้น โคกให้ทำให้เป็นวุ้น โอเคน่าทานจังน่าทานจัง นี่เนาะ เพิ่นมีอันมีบั้ง อันไม้เนาะคือกับ บั้ง คือบั้งไม้อันที่ว่าเพิ่นบองเหล้าไวน์หั่นแหละเนาะเหล้าแว่งหั่นน่ะ ถือว่าเป็นแบบ โบถังปันปอกเนาะ มีขายเหล้าขายเบียร์ โคกวุ้นถือว่าเป็น บั้งแบบนี้หั้นนะเป็นถังแบบนี้หั้นนะถือว่าเป็นโคกวุ้นโลด แล้วมันโคกวุ้นเนาะ นั่นโคกวุ้น เอาย่างไปย่างไป อันนี้เป็นห้าน ขาย เนาะโคกวุ้นไปแล้วนี่ ขวดละ35 3ขวด100ต้นคั้นสดสด สด อันนี้เป็นเชียงคาน River Walk River Walk เนาะ โรงแรมเชียงคาน River Walk นี่ ถือว่า สวยงามสมควรเนาะ แคมของเลยเห็นบ่ สไตล์ทรงแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอาไม้เฮ็ดเนาะ เอาไม้แท้เฮ็ด เนาะ อันนี้โรตีตาโคน เนาะโรตีตาโคนนี่ก็ เอาได้โรตี ตาโคน โรตี60 บาท50 บาท โรตีไข่โรตีกรอบ25 30ด้วยเนาะ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไปโอ้กล้วยกล้วย กล้วยน้ำ นี่เนาะกล้วยน้ำนี่นะ กล้วยน้ำ ปิ้งย่าง20 บาท20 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 บาท เนาะ ถนนคนเดินเลาะไปเลาะไป นี่ อาหารเวียดนามก็มี โอ้อาหารเวียดนามมี ปากบ่อยวน ปากหม้อยวน
หม้อยวนตอนนี้มีห่อไข่นะคะ ไส้จะเป็นหมูสับต้นหอมแครอทค่ะ
ปากหม้อยวนแบบหมูสับ มีไหม
แครอทค่ะ
ฮะ ไม่มี แบบว่าไม่โอ้มันต้องได้รวมแครอท
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เอาแครอทไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ รับไหมคะ
โอ้ เดี๋ยวเดินดูไปก่อน ผมชอบแบบมีแต่หมู กับต้นหอม แครอทมันเป็นยวนฝรั่งแล้ว เอาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้บิ๊กไบค์นี่ BMW หุ่น โอ้โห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  บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ R 1200โอ้โห ใหญ่สมควรได้ R 1200ถือว่า 1200 ซีซี ไป R 1200อันนี้ก็ R 1200หมดแล้วนี่ อันนี้แม่นติบข้าวพื้นบ้านเด้อนี่เด้อ เป็นหวดเป็นสะดุ้งเป็นเอียง ครึ่งเค็ง ของพื้นบ้านเท่านี้แหละเฮ็ดเอง เนาะคลิป โฮมเมด ปูก็มี ปูตัวน้อยๆ เอาเดินไปเดินไป ไปเดินไป อันนี้ แม่น ของฝากจากเชียงคาน เส้นข้าวเปียกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อร่อยอร่อย โอ้สีสวยมากดู ลูกโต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 นั่นแหละอร่อยมากนะ นี่ไงตัวนี้แหละอร่อยอร่อยเนี่ย โตโตนี่แหละอร่อยมากอ่ะ ไงนี่ไงตัวนี้แหละอร่อยอร่อย นี่ ไปไปเดินไปเดินไป อันนี้เฉาก๊วยนมสด ทางหอมย่างเข้ามานี่ ท่านผู้ชมนี่แหละ อันนี้แม่นขนมปัง ปังจี่ 20 บาท 20 บาท โอ้ อันนี้ก็ นี่ ซุปจักรพรรดิเชียงคาน หรือว่าติ่มซำหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเพิ่นใส่ชื่อแบบแปลกๆ เนาะ เดินไป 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 กุ้ง กุ้งแม่น้ำปิ้ง ปูปิ้งก็มี
ร้อยเอ็ดอันนี้ที่ว่านี่เป็นของทอดไว้คิวไหม
<laughs> อยู่สไตล์ เดี๋ยวเอาไม้จริงเฮ็ดนี่นะ ไม้จริงเฮ็ดเบิดเลยนี่ ตัวนี้ ได้เฮงบูติก โอ้ ที่พักวันนี้เต็ม ยำแหนมข้าวคลุก สีทอง สีทองเหิม 100 บาท สีทองสุกก็ 100 บาท โอ้ กลับแล้ว กลับแล้ว ไม่ไหว เดินไกลมาก ท่านผู้ชม ข้าพเจ้าก็เดินถ่ายคลิปมาก็ถือว่ายาวสมควร เมื่อย บ่ไหวแล้วเนาะ ค่อยขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอา คราวหน้าค่อยว่ากันใหม่